เป็นช่วงเวลาที่หอมหวานมากน้อยแล้วแต่ต้นทุนอารมณ์ความรู้สึกและเรื่องค้างค้างคาคาในใจของแฟนๆแต่ละคนสำหรับฟุตบอลทีมชาติไทยแชมป์อาเซียนคัพเจ็ดสมัยสดๆร้อนๆฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนครั้งนี้ถือเป็นโอกาสพิเศษเป็นจังหวะเวลาที่ดูจะส่งเสริมยกระดับให้เกมการแข่งขันมีคุณค่ากับคนไทยเหนือกว่าปกติมากมายนักไม่ว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนที่โหยหาหลังจากภาพลักษณ์โดยรวมของฟุตบอลไทยดูจะตกต่ำลงอย่างหนักช่วงก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเข้าสู่เกมด้วยความไม่มั่นใจกระทั่งการถ่ายทอดสดแต่เริ่มก็ยังมีปัญหาแต่ในที่สุดก็ค่อยๆสร้างกระแสชนะทีละนัดด้วยบรรยากาศที่ดีขึ้นเรื่อยๆและมาถึงรอบชิงชนะเลิศที่ต้องมาเจอกับคู่ปรับหมายเลขหนึ่งในอาเซียนอย่างเวียดนามซึ่งก็สร้างความสะใจให้กับแฟนบอลไทยทั้งประเทศอย่างที่รับรู้กันทั้งส่งท้ายอย่างยิ่งใหญ่ต่อหน้าประธานฟีฟ่าจานีอินฟานติโนในประเทศไทยที่มีบิ๊กออสพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลอยู่เคียงข้างท่ามกลางกองเชียร์ไทยที่เข้าชมกันแน่นสนามเป็นฉากจบที่งดงามยิ่งซึ่งประธานฟีฟ่าก็มายาหอมกันในบ้านเราที่เชื่อว่าทีมจากอาเซียนมีสิทธิ์ได้ไปฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก อย่างน้อยหนึ่งทีมจากการที่เอเชียได้โควต้าเพิ่มถึง แปด ทีมครึ่งนี่คือความสำเร็จของนักเตะทีมชาติไทยและทีมงานที่มุ่งมั่นไม่ว่าจะเป็นเฮดโค้ชมาโน่โพลกิ้งและโดยเฉพาะผู้จัดการทีมผู้ทุ่มเทมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำเชื่อว่าแฟนๆรับรู้กันอยู่แล้วหลังคว้าแชมป์มาได้ผู้จัดการทีมแป้งออกมาแอคชั่นด้วยความเต็มตื้นแสดงความมุ่งมั่นและวาดหวังอยากจะสานฝันให้ทีมฟุตบอลชายชาติไทยไปถึงฝั่งฝันกับฟุตบอลโลกหลังจากที่เคยพาฟุตบอลหญิงไปมาแล้วถึงสองครั้งนั่นทำให้เวลานี้จึงเป็นจังหวะย่างก้าวที่เหมาะสมยิ่งเพียงแค่สมาคมกีฬาฟุตบอลและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมใช้โอกาสนี้เป็นจุดเริ่มกับโอกาสและความหวังครั้งใหม่ต้องแสดงพลังในการขับเคลื่อนอย่างเป็นระบบต้องสะท้อนถึงความร่วมมือระหว่างสมาคมทีมซึ่งหมายรวมถึงโค้ชและผู้จัดการทีมที่ต้องชัดเจนและมั่นคงว่าจะก้าวต่อร่วมมือด้วยกันต่อไปถึงวันข้างหน้ารวมถึงไทยลีกซึ่งเป็นผู้จัดระเบียบและแสวงหาความร่วมมือที่ชัดเจนกับทางสโมสรต่างๆอย่าปล่อยให้แต่ละภาคส่วนเดินไปโดยลำพังแต่ต้องขับเคลื่อนไปด้วยกันเพื่อเสริมส่งให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดทั้งเป็นโอกาสอันดีที่ทีมไทยจะได้ไปแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาหรับเป็นกรณีพิเศษซึ่งจะช่วยเติมเต็มการทำทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้อย่างต่อเนื่องก่อนที่เกมสำคัญจะเริ่มในช่วงปลายปีทั้งคัดบอลโลกนัดแรกๆต่อเนื่องถึงฟุตบอลเอเชียนคัพจุดเปลี่ยนจุดกลับตัวมาแล้วต้องจุดให้ติดโอกาสเช่นนี้ไม่มีอีกแล้ว